สวัสดีครับ เจอกันอีกหนึ่งคลิปครับ วันนี้ เราจะมาทำการ ติดกล้อง GoPro ที่ หมวกนี่นะ Housing ตัวนี้หมวก รุ่นนี้นะครับเรียวก็ใช้มานานแล้ว เดี๋ยวเรามาดู อันนี้ผมติดมานานแล้ว จริงๆผมติดมานานแล้ว พอดีวันนี้ถอดซักหมวกข้างใน ถอดกล้องถอดโอ้โหหอมเลย ถอดกล้องถอดอะไรออกหมด เราจึงอยากมา ให้ดูว่ากล้องที่ผมใช้อยู่ติดยังไง นี่ตัวนี้ มัน ตัวนี้คือ เป็นเหล็กแผ่นครับ เปียกน้ำ เหล็กแผ่นธรรมดาเอามาพับ พับแล้วก็ตีให้มันโค้ง โค้งเข้ากับ โค้งเข้ากับ จะงอยหมวกตรงนี้ครับ โค้งเข้าจะงอยหมวก มันข้อดีของเหล็กก็คือ เราจะเอาแหงนขึ้นก็ได้ แหงนขึ้นก็ได้ ฮะ นี่ครับมันแหงนขึ้นได้มันดัดตรงนี้ได้ไง ดัดตรงนี้ได้ พื้นที่ติดกาวไม่มากครับแค่ สองเส้นพอกาว สาม เอ็ม นี่ รับรองไม่หลุดครับเพราะว่า เราทำการ เจาะหมวก เจาะทะลุนี่เลยนะครับทะลุนี่เลยข้างในเลย ทะลุข้างในเลยร้อยน็อตเลย หมวกใบละ ไม่เท่าไหร่ แต่กล้องแพงกว่าเกิดเราติดตัวนี้ไม่ดี กล้องปลิวจบครับ เสียดายกล้อง นี่ครับตรงนี้ ติดตรงนี้เลยมุมภาพจะสวยมาก ก็ที่ให้ดูภาพที่ผม ขี่รถถ่ายอยู่ครับ แต่พื้นที่ตรงนี้มันน้อยเนี่ยผมไปดัดเหล็กมา แล้วก็ สองหน้าสองหน้าของที่คว้าเข้ามากับกล้องอะแถมมากับกล้องพวกนี้นะครับโกโปรพวกนี้ โปรห้า นานแล้วจะเปลี่ยนใหม่ ก็ พื้นที่น้อยจริงแต่มันอยู่ครับไม่ต้องกลัวเดี๋ยวผมจะทำให้ดู นะครับอันนี้น้ำยา ทา เพื่อ ให้ ตัวกาวติดกับ เหล็ก ดีขึ้นแน่นขึ้นครับนี่ไม่ต้องห่วงเลย ทานี่เลย เอาเรียกว่าไพเมอร์เอาจริงๆนะ โคตรแน่นนะครับ โคตรแน่นเลยครับ เดี๋ยวเราก็เอา ดูข้างล่างเลย สาม เอ็ม จะได้เห็นเลย สาม เอ็ม ติดตรงนี้เส้นหนึ่ง นี่ครับ มากล้องอ่ะโอเค ได้ละ นี่ครับ สาม เอ็ม ติดนี่หนึ่งชิ้น ก็กรีดออก เขาบอกเลยน้ำยาตัวนี้ เหนียวมาก ติดมือดึงไม่ออก นะครับ แล้วก็ติดอีกเส้นนึง ติดอีกเส้นนึงสองเส้นนะครับ ที่มันอาจจะยาวหน่อย ภาพมันอาจจะสั่นๆนะครับเพราะว่าโต๊ะมันขยับ ผมก็เสียวมือ มีดคม มันจะแลบไม่เป็นไรหรอกเขียนทิ้งเลย ส่วนที่แลบ โอ้ย เนี่ยดูดิ น้ำยาของกาวอ่ะ โอ้โหติด ไพเมอร์ไพเมอร์ เสร็จตรงนี้เราทะแยงทะแยงรูตรงนี้หน่อยปุ๊บปุ๊บไอ้ที่เจาะไว้อะ เนี่ยเจาะไว้เป็นรูเลย ไม่กัด นะครับ เสร็จเราลอกออกเลย ลอกเลย นี่ มันจะได้อย่างนี้ ลอกเสร็จวางไว้ก่อน แล้วเอาน้ำยา ตัวนี้ไพเมอร์ เขาบอกโคตรแน่นเลยติด ทาไอ้ตรงที่เรา ติดหมวก นิดเดียวพอบางๆ ปล่อยแห้ง นิดเดียวครับ ปึ๊บเสร็จ ปิดฝาก่อนเดี๋ยวหก ปล่อยแห้งปึ๊บ นี่ครับตัวยึด สำคัญ น็อต ตัวยึดสำคัญผมจะ ใส่ตัวผู้ออกมาจากข้างในครับ เพื่อ ตรง หัวน็อตตัวผู้มันจะได้ไม่ ไปโดนคางเวลาเกิดอุบัติเหตุมันจะจมเข้าไปครับ เดี๋ยวปรับกล้องให้ดู ใส่มาจากข้างในครับตัวผู้ นี่ จะมีแหวนหนุนอะไรหนุนเรียบร้อยแล้วครับเนี่ย ใส่ให้ตรงรู
ฉันรู้สึกว่า ทำไมนายถึงเหมือนกับ
แล้วก็เอ็มรูมันฟิตครับเจาะนิดเดียว
ฉันตลอดเลยอะ
เดี๋ยว
ทุกอย่างถูกลิขิตไว้แล้ว
นี่ครับออกมาแล้ว แล้วกุญแจเบอร์สิบไขหน่อยมันฝืดมันเป็นเกลียวครับ ผมเจาะน็อตหมวกครับ นี่ครับโผล่มาแล้ว โผล่มาแล้ว จะเอาไว้พอดีพอดีครับ นี่ครับโผล่มาแล้ว ที่ยึดขาติดกล้อง นี่มันโผล่มาแล้ว เดี๋ยวให้ดูข้างใน ดูข้างในครับนี่ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะทิ่มมือเอ้ยทิ่มคาง เพราะมันจมไปแล้ว อ่ะเดี๋ยวมาดูข้างนอก ดูข้างนอกกัน ฟับ เราก็จะใส่ตัวนี้เลย ที่มีกาวไว้ด้วยเนี่ย เดี๋ยวเราเล็งให้มันได้ตรง ตรงฉาก ปึ๊บ ก็บอกว่าแน่นมากขอบอกว่าแน่นมากนี่นะ จะเป็นอย่างนี้ เราก็ เอาตัวเมียขายเลย เพื่อไม่ที่ติดกาวเพื่อไม่ให้มันหมุนมันมันไม่ให้มันหมุนอย่างนี้ เดี๋ยวผมเล็งก่อน ว่าตรงอ่ะตรง เอาตรงเสร็จเราไขน็อตเลยครับ นี่ปักตายไขได้ สบาย ไม่หมุนตามด้วยแน่นด้วย นี่ นี่ นี่ครับ ไขไปไขไปจนกว่าเราจะพอใจไม่ ไม่ต้องแน่นมากครับเดี๋ยว หมวกยุบ นี่ครับแน่นโคตรแน่นเลย ยังไงก็ไม่หลุด แล้วองศาเราตรงนี้เราของผมทำไว้พอดีแล้ว คือจะกระดกกล้องขึ้นกระดกกล้องลงก็ได้ เพราะว่า ตรงนี้ได้ที่แล้วครับ ตรงนี้ได้ที่แล้ว แน่นมาก ได้ที่แล้ว นี่ครับ เฮาซิ่งเฮาซิ่งเปื่อยครับโปโปห้ามันกันน้ำได้มันเปื่อย ผมเล่นซะเย็นหมดแล้วเฮาซิ่ง มันปรับองศาได้อีกครับองศากล้องเนี่ย เราจะเอาขนาดไหนปุ๊บ เราหมุนล็อกตัวนี้แน่น นี่วิธีใส่ ใส่ก็บีบเขี้ยวผมบีบจนพังหมดแล้วเขี้ยวมัน มันใส่ง่ายๆครับ อุ้ยแน่นแท้ แน่นมากครับของโกโปร แต่มันก็ไม่ใส่ไม่ยากนะ เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่เข้าร่อง เออเนี่ย มันค้างร่องอยู่ เนี่ย เวลาเราใส่เสร็จปุ๊บ เราปรับนี่ก็ได้ ปรับกล้องตัวนี้ได้ จะเอาองศาก็มองไม้ก็มองไม้แล้วก็นี่ งั้นมองแบบไม้ด้วย เราก็รู้เรารู้แล้ว เราก็ล็อกตัวนี้เลย ล็อกแน่นครับแน่นไม่โยก ชนยัง ยกเว้นแต่เหล็กหักครับกล้องถึงจะหักขาหักอย่างเงี้ยกล้องถึงจะหล่น นี่ครับ เวลาเรา จะใส่กล้องแล้วก็ อย่างนี้ อย่างนี้นะ ก้ม ก็เปิดล็อกออก นี่กล้อง แล้วก็เสียบเข้าไปเลย นี่เสียบเข้าไปปิดล็อก ป๊อกเนี่ยล็อกละ นี่เราเอาระดับนี้ ระดับนี้อยู่นี่ แล้วก็หมุนล็อกตัวนี้ ขี่ไปเถอะทีนี้ สมมติเราจะถอดเราก็คลายตัวนี้นิดนึงปึ๊บ เราถอดถอดเราบีบตรงนี้ นี่ออกมาทั้งกล้องเลยเห็นปะ ออกมาทั้งกล้องเลย ตัวนี้ก็เหลือแต่ขานี่ใส่ใต้เบาะได้ครับ ใต้เบาะมอเตอร์ไซค์ได้ ถึงจะมีขากล้องตัวนี้อยู่ ก็ใส่ได้อันนี้หมวกผมรื้อทำความสะอาดแล้ว นี่เดี๋ยวมาดูการใส่เมื่อกี้ใส่ยาก เพราะว่ามันไม่เข้าร่องเดี๋ยวคราวนี้ จะเอามันเข้าร่องง่ายๆนี่ นี่นี่นี่ มันเข้าร่อง เข้าร่องแล้วมัน มันจะดันเข้าง่ายๆเลย ไม่หลุด ผมเล่นจนขาเขี้ยวหักไปเขี้ยวหนึ่งแล้วยังไม่หลุดเลย เนี่ย เวลาถอดเราบีบตัวนี้ ดึงออก ใส่กระเป๋าใส่ปี้ไปแล้วหมวกกันน็อกไว้ใต้เบาะถือถ่ายได้ แล้วเวลาใส่ ต้องให้ตรงครับ ถ้าตรงแล้วมันจะเข้าง่ายเนี่ย ตรงแล้วเข้าง่ายนี่ เข้าปรับปรับให้ถ้าปรับชิดนี้ ชิดนี้ปุ๊บ มุมกล้องมันจะสูงอะมันจะไม่เห็นไหมรู้เอาแล้วแต่บางคนก็ชอบมุมไหนเราก็ไปเทสเอาเอาเอานี่ ล็อกนี่ เพราะว่า GoPro มัน ให้มาขานี่กล้องกล้องติดหมวกทุกรุ่นให้ขามาเยอะ แต่ของผมใช้แค่ฐานตัวนี้ตัวเดียว นี่ ล็อกมันก็จะอยู่ระดับนี้ นี่ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับถ้าใคร คิดจะติดหมวกเอ้ติดกล้องที่หมวก เอ๊ะมันติดยังไงนี่ดูดูเลยครับ นะถอดให้ดูอีกรอบนี่ นะ นี่ครับขามันจะเป็นอย่างนี้ ยึดน็อตทะลุข้างในเลยของผม ผมไม่ต้องกลัว นี่ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวหลุดไม่ต้องกลัวหลุดอะครับเนี่ย ไม่ต้องกลัวหลุด ครับผม ก็ใครอยากเอาไปเป็น แนวทาง ก็ได้นะครับนี่ อ๋อคลิปนี้ก็ยาวพอสมควรแล้วโอเคครับ ฝากด้วยครับสวัสดีครับติดตามช่องด้วย แมกกายเวอร์ เซ็ตอัพ YouTube แมกกายเวอร์ เซ็ตอัพ Facebook ก็ แมกกายเวอร์ เซ็ตอัพ ครับเซ็ตโชคครับเนี่ยเล็บยังดำอยู่เลยโอเคนะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ